กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Rocket League นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นมือถือนะครับแล้วก็เป็นภาค Sideswipe นะครับก็คือจะเป็นแนวแบบด้านข้างครับจะไม่ได้เล่นแบบ ทรี ดี เหมือนใน พี ซี อะไรแบบนี้นะครับวิธีการเล่นก็คือเราจะต้องบังคับรถของเรานะครับแล้วก็พาลูกบอลเนี่ยให้ไปเหมือนกับไปไปเตะทำประตูนั่นแหละนะก็ต้องทำมีท่าไหนก็ได้โดยการบังคับเนี่ยก็จะมีการกระโดดมีการแบบกด dash อะไรเงี้ยครับซึ่งการกระโดดเราสามารถกระโดดได้สองจังหวะนะครับจังหวะที่สองเนี่ยสำคัญมากเพราะมันจะเป็นการดีดเอาไว้ตีลูกบอลอะไรเงี้ยเพื่อให้มันไปด้านหน้านะครับส่วนการกด boost คือเราสามารถกดทิศทางแล้วก็ boost รถก็จะลอยแบบนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเรายังมีตัวของเกจพลังงานมากพอนะครับก็สามารถที่จะบินไปได้สักระยะหนึ่งเลยอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้นก็ใครที่อยากเล่นก็ลองเล่นดูได้ครับมีทั้งแบบโหมด หนึ่ง วี หนึ่ง กับ สอง วี สอง นะครับนอกจากนี้นะครับเกมนี้สามารถเล่นออฟไลน์กับบอทได้ด้วยนะไม่จำเป็นต้องออนไลน์ตลอดเวลานะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะเล่นสองคนอะไรเงี้ยก็ต้องออนไลน์นะครับซึ่งเกมนี้เขาจะบังคับให้เราล็อกอินด้วย Epic Games นั่นเองครับคือแบบเดียวกับที่เราล็อกอินในเกมเกม พี ซี นั่นแหละครับซึ่งถ้าเกิดใครไม่รู้จักเลยเนี่ยก็มันไม่ได้ยากครับเพราะว่ามันสามารถที่จะล็อกอินผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กได้เห็นไหมครับเออมันก็ง่ายๆแค่นี้แหละไม่มีอะไรพูดมากนะครับก็ใครไม่มี ไอ ดี ก็ล็อกอินผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนั่นแหละครับง่ายดีครับหรือจะไปสมัครของ Epic Games เองเลยก็ได้จะใช้อีมงอีเมลอะไรเงี้ยสมัครไม่ยากครับมีภาษาไทยด้วยเห็นไหม สำหรับโหมดการเล่นของเกมนี้นะครับจะมีสามโหมดด้วยกันคือ หนึ่ง วี หนึ่ง สอง วี สอง แล้วก็ Hub นะครับซึ่งเราสามารถติ๊กไว้ได้เลยนะว่าเราอยากจะสุ่มห้องเนี่ยหาห้องแบบไหนนะครับและก็มันยังไม่สามารถตั้งห้องเล่นกับเพื่อนได้นะครับท่านผู้ชมดูด้านขวาบนอ่ะมันจะมีรูปคนสองคนอยู่นั่นแหละเราแตะดูได้เราจะเห็นเพื่อนที่อยู่ใน Epic Game ของเราเลยนะครับถ้าในกรณีที่เราเนี่ยได้ล็อกอินผ่านทาง Epic Game นะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะ add เพื่อนก็ดูด้านขวาล่างเห็นไหมครับมันมันสามารถ add เพื่อนกันได้นะแต่ว่าผมยังไม่เห็นคำสั่งที่จะชวนเพื่อนมาเล่นในทีมเดียวกันเพราะนั้นคิดว่าในอนาคตคงมีแหละแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นเท่านั้นเองนะก็เดี๋ยวเราเล่นเลยกันแล้วกันนะครับโดยที่ผมจะเลือกทั้งสามโหมดไว้สุ่มเลยกันแล้วกันนะครับอาจจะต้องรอนานนิดนึงก็คือขึ้นอยู่กับจังหวะที่มีคนเล่นเยอะหรือน้อยด้วยเพราะว่ามันยังไม่ได้เปิดทั่วโลกไงถ้าเปิดทั่วโลกคงหาห้องง่ายกว่านี้ โอเคครับผมเจอห้องแบบตัวต่อตัวนะครับมาถึงกลยุทธ์ของผมเลยคือจะกด boost รอไปเลยครับ เอ้ยอันนี้เดี๋ยวผมกระโดดรอกระโดดสองจังหวะชน จังหวะที่สองโดดไปอีก เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมันชนว่ะมันชนว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมดีดออกมาอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นครับใจเย็นครับ จะจะโดนของตัวเองด้วยเนี่ยกระโดดสองจังหวะเอ้ยผลักกันนะครับผลักกันครับกระโดดจังหวะที่สองมันจะเป็นการตลบไงตลบไปเออ ยังไม่บูทยังไม่บูทเฮ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงเข้าไหมเรียบร้อย จำไว้นะครับกระโดดสองจังหวะครับทำให้บอลมันดีดไปไกลนะฮะบูทก็จบกดเท่าที่จำเป็นครับอันนี้กดค้างไว้เลยครับ เรียบร้อยได้อีกหนึ่งโกนี่ฝั่งเขาช้ากว่าเราไงเป็นไงครับเป็นไงครับเออรอบนี้เล่นดีครับผมมาต่อ กด boost รอไปเลยเอออันนี้คุกคิกจังหวะคุกคิก ผมขอแล้วกันหนึ่งสองอุ้ยเดี๋ยวไม่โดนไม่โดน boost ไปก่อน boost ไปก่อน ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้อย่าให้มันตีอย่าให้มันตีเออมาแล้วมาแล้ว boost ไป boost ไปชนอีกท่อมนึงขึ้นไปขึ้นไปอืมไม่ได้ครับผม boost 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 ก่อน boost ก่อน boost ก่อน ไม่ให้โกลเด้นโอ้โหเรียบร้อยเลยครับสองหนึ่ง แฮ่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไหนไหนไหนคึกใหญ่เลยนะ เร็วเร็วเร็วรีบ boost รีบ boost ท่านี้เราถึงบอลก่อนชนะเลยเรียบร้อย จำไว้นะถ้าเกิดว่าเราสตาร์ทที่ขอบ map นะครับเรา boost ไปชนบอลได้ก่อนก็ชนะเลยนะครับถ้าอย่างนี้มันเป็นจังหวะคุกคิก เนี่ยปุ๊บเห็นไหมจังหวะคุกคิกครับผมรอกระโดดจังหวะสองนิ่งๆไว้หนึ่งสองได้อยู่ได้อยู่ เลี้ยงบอลมาอ้าวขอบคุณครับอย่างนี้ผมมงเลยนะมงไปดิมงไปดิไม่ทันครับไม่ทันถอยมาก่อนหนึ่งสองเอ้ยโอ้โหสูงไปสูงไปถอยมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวศัตรูไม่รู้ไปไหนนะครับค่อยๆไปนี่แน่ดีดไปดีดไปได้ไหมยังไม่ได้ครับหนึ่งสองดีดไปอีกทีนึงไม่ได้ครับยังหาจังหวะไม่ได้มงช้อนขึ้นไปก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้อีกยังไม่ได้อีก ตลบไปตลบไป โดดสองจังหวะอย่างเดียวหนึ่งโดดไปอันนี้ได้แน่อุ้ยยังไม่ได้อีกสูงไปสูงไปสูงไป เอาอีกทีดิ เขายากเขาเย็นจังวะเออเรียบร้อยสี่หนึ่งครับบอกเลยจังหวะนี้นาย Shorty มีโอกาสชนะสูงครับผม อ้าว ยังไงครับคราวนี้ดูเหมือนจะแน่นิ่งไปแล้วครับโอ้อีกฝ่ายหนึ่งเขาออกครับผมเรียกได้ว่ายอมแพ้นาย Shorty ไปเรียบร้อยครับบรรยากาศการเล่นก็จะประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวผมหาห้องเล่นแบบสองคนบ้างดีกว่านะครับหนึ่งต่อหนึ่งนี่ผมเอาออกแล้วอ๋อแล้วก็ท่านผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับคือเนื่องจากผมชนะมันจะมีเรื่องของการเลื่อนแรงด้วยยิ่งชนะบ่อยๆแน่นอนครับแรงเราก็จะสูงขึ้นเจอผู้เล่นที่เก่งขึ้นเดี๋ยวผมจะเอาแบบหนึ่งต่อหนึ่งออกแล้วกันเดี๋ยวไปเล่นสองต่อสองกันดีกว่าครับ โอเคครับคราวนี้เป็นการต่อสู้แบบ สอง วี สอง นะครับก็จะมั่วๆนิดนึงครับผมรีบไปชาร์จก่อนแล้วกันไป เหมือนเดิมครับจังหวะกระโดดสองจังหวะปึ๊บปึ๊บเด้งไปเด้งไปเออเอ้ยเข้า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 ไหม เดี๋ยวผมลอยไปก่อนโอ้โหลอยผิดไปไปเข้าโกมมาเลยนายส่งมานายส่งมาเออฝั่งเรายังได้อยู่ คือถ้าเกิดเป็นสองสองท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าลูกบอลไม่ใช่ลูกบอลโกสิโกของฝ่ายฝ่ายของแต่ละสองฝ่ายเลยใช่คำนี้โกของแต่ละสองฝ่ายจะอยู่สูงมากนะครับมันต้องแบบว่าเล่นดีๆครับผมตวัดไปโอ้โหเวรกรรมตวัดโดนฝั่งตัวเองอย่าบอกนะว่าเข้าอ่ะ ไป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 ได้อยู่เหินไปเหินเอ้ย โคตรมั่วเลยจังหวะนี้ กระดอนมากระดอนออกมากระดอนออกมาผลักออกไปผลักออกไป อืมผมนี่จะผลักเข้าโกตัวเองอย่างเดียวเลยเว้ย ตบไปดิเออตบไปอีกตบไปอีก เออเออเออไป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  เสยไปดิโอ้โหไม่โดนไม่โดนกันกดบูทก่อนรีบไปเอาบอลศัตรูหายไปหมดแล้วนายส่งมา ส่งมาเร็วส่งมาเร็ว เดี๋ยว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 ตบไปที่เออ ตบไปอีกโอ้โหยังไม่ได้อีกยังไม่ได้อีกคือโกมันอยู่สูง ตบไปอีกเออ บินขึ้นไปบินขึ้นไป เลี้ยงมันขึ้นไปดิไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะเล่นโคตรยากเลยเพราะโกมันอยู่สูง อื ยังไงครับจังหวะนี้ อย่าเข้านะไม่เอา อย่าเข้าอย่าเข้าเออเออดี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 เด้งมาฝั่งนี้เด้งใส่โอ้โหผมผมมงขึ้นไปโอ้โหไม่โดนครับเรียกได้ว่าโดดช้าไป สามสิบวิยังทำอะไรกันไม่ได้ อืมงงไปมงไป ผมลอยเลยแล้วกัน โอ้โหเกือบจะเข้าโกตัวเองอีกแล้ว เอาเฮ้ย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 ไม่ได้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ ไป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 มงไปเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้โหเรียบร้อยครับจังหวะฟุก <laughs> ภาพเหตุการณ์มันๆแบบนี้เกิดขึ้นเร็วมากโอ้ผมได้ทำเป็นคนทำคะแนนด้วย เร็ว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 ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ ยื้อไว้ยื้อไว้ ยื้อไว้ยื้อไว้ ตบไปดิตบไป ขึ้นไปโอ้โหไม่ทันไม่ทันหกละห้าละห้าละสี่ สาม ตบไป เอ้ยตบไปโอ้โหเข้าไปอีกลูกนึง เข้าไหมโอ้โหไม่เข้าครับผม และยังเล่นอยู่ได้ด้วยนะครับไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน เขาบอกว่าบอลยังไม่ตกพื้นลูกยังไม่ตายครับยังเล่นได้ต่อกลายเป็น สองศูนย์ เฉย <laughs> Shorty คุงทำคะแนนไปอีกแล้วครับแบบนี้ชนะแน่นอนครับคือเหมือนลูกยังไม่ตายครับเขาจะให้เราเล่นต่อนะครับแหมก็ประมาณนี้ครับเพลินดีเพลินดี คำถามต่อมาคือมีระบบอะไรเพิ่มเติมบ้างท่านผู้ชมดูด้านล่างด้านซ้ายก็ได้นะมันก็จะมีระบบอยู่เห็นไหมครับก็เดี๋ยวดูทีละอันเลยครับอันแรกเป็น training ก็คือฝึกซ้อมนั่นเองนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าใครแบบว่ายังไม่มั่นใจในการเล่นอะไรเงี้ยเวลาท่านผู้ชมโหลดมาเล่นอ่ะมันสอนอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าใจอีกก็ให้มันสอนเพิ่มเติมได้ส่วน garage อันนี้ก็จะเป็นรถของเรานั่นเองครับก็จะมีสองสีแล้วแต่ฝ่ายเนาะและดูด้านขวาครับสามารถมี edit เรื่องของ loadout ด้วยครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆนะเราจะมี custom costume อย่างเช่น costume ล้อเนี้ยที่มันเป็นเหมือนดนตรีเนี่ยอันนี้เราได้มาฟรีๆนะครับเล่นจบช่วงกันสองก็ได้มาเลยอ่ะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นที่ตกแต่งกันละกันนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมสังเกตว่าเฮ้ยมันมีเปลี่ยนสีด้วยนะเห็นไหมเลื่อนเกรดแบบนี้ได้เลยนะครับอันนี้ทีมเหย้าทีมเยือนคือแบบเปลี่ยนได้นะครับก็ลองดูกันละกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์เวลาที่ทำคะแนนได้ใช่ไหมครับมันก็เรียกได้ว่า ถ้าเกิดมีของก็มาปรับแต่งที่ garage นะครับแล้วก็อันที่สามเป็น item แน่นอนครับก็คือจะเป็นส่วนที่เอาไว้ขายของต่างๆพวก costume นู่นนั่นนี่นะครับแล้วก็จะมีให้เราเปิดฟรีวันละครั้งด้วยนะฮะลองเปิดดูกันละกันจัดมาสิ โอ้อันนี้เป็นเหมือนสติ๊กเกอร์ใช่ไหมครับอ่ะติดตั้งไว้เลยกันละกันครับ equip ไว้นะฮะส่วนเมนูต่อมา Rocket Pass นะครับนี่ก็คือ Season Pass นั่นเองครับผมไม่เห็นว่ามันมีเรื่องของการเติมเงินนะก็คือเราไปเล่นเรื่อยๆ rank เราขึ้นนะครับแล้วก็มารับรางวัลได้อย่างเช่นในเนี่ยรถสปอร์ตได้มาแล้วนะครับแล้วก็ได้เอ่อไอตัวหัวนกพิราบด้วยนะครับแหมยังหลอนเลยนะฮะอันนี้ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับเล่นไปเรื่อยๆก็รับรางวัลเรื่อยๆส่วนไอระบบท้าทายหรือ Challenge นะครับนี่ก็คือจะเป็นพวกภารกิจประจำซีซั่นนั่นเองครับก็ทำอะไรผ่านมารับรางวัลตรงนี้ได้จะได้ไปซื้อของต่อได้นั่นเองครับก็จะมีแค่นี้แหละนะครับก็คือเกมมันเน้นแบบเน้นสู้เน้นอะไรเงี้ยระบบมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะมากนักนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดู setting ก่อนจากลากันไปด้านขวาบนข้างๆระบบเพื่อนอะไรครับ เมื่อเรากดมาแล้วนะครับ จะมีอันแรกสุดเลยสำคัญอยู่อันเดียวเลยนะครับ คือ game setting ครับ คือผมไม่เห็นว่ามันมีการปรับกราฟิกนะ ไม่ไม่เห็นนะครับ เห็นแต่ว่ามีการปรับไอ้พวกขนาดจอไม่ใช่จอย เออก็เรียกว่าจอยสติ๊กก็ถูกแล้วเนาะคือไอ้พวก control ต่างๆ ที่เขาให้เรากดอะครับ มันก็จะมีแบบการปรับขนงขนาดได้อะไรได้อะคือไม่เห็นมีการปรับกราฟิกนะ เออก็ลองดูแล้วกันในอนาคตมันอาจจะมีก็ได้นะครับ แล้วก็อื่นๆก็จะมี Other Setting ใช่ไหมครับ ก็จะเห็นว่าไม่ได้มีเกี่ยวกับการปรับกราฟิกหรือภาษาหรืออะไรเลยนะครับ ส่วนนี้มันจะเป็นแค่แบบว่าพวกกฎหมาย พวกทีมผู้พัฒนาพวก Help and Support แล้วก็ Log Out อ่ะเผื่อเราอยากไปเล่น ไอ ดี อื่นอะไรใช่ไหมก็สามารถ log out ได้เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ เกม Rocket League แต่ว่ามุมมองแบบด้านข้างและเล่นบนมือถือแล้วก็ลองโหลดไปเล่นดูได้ครับ